สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมอยู่กับไมโครโฟน Presonus พี ดี เจ็ดสิบ นะฮะ มุมกล้องอาจจะดูแปลกๆนิดนึงตรงที่ว่าผมได้ shock mount ตัวนี้มานะฮะ มันเป็น shock mount ซึ่งเอาไว้ใช้งานกับไมโครโฟนจำพวก Blue Yeti Shure เอ็ม วี เจ็ด มันเป็น shock mount ที่เอาไว้ใส่กับไมโครโฟนใหญ่ ใหญ่ชนิดที่ว่าไม่สามารถจับได้นะฮะ จะต้องต่อพ่วงกับตัวนี้อีกทีนึงฮะ ตรงนี้มันจะเป็นฟองน้ำยึดๆอยู่ พอดีว่าผมได้ฟองน้ำตรงรุ่นของ Shure เอส เอ็ม เจ็ด บี มานะฮะ ก็เลยอยากมาลองเทียบกับฟองน้ำเดิมๆด้วยว่าเป็นไงบ้าง และตอนที่พูดอยู่ตอนนี้คือผมไม่ได้ใส่ฟองน้ำนะ ก่อนอื่นเลยนะ ผมอยากจะ test ตัว shock mount ก่อน ผมจะเริ่มโดยการเคาะตรงจานตรงนี้นะฮะ ฟังดูกันครับว่าเสียงมันรั่วเข้ามาในไมโครโฟนมากน้อยแค่ไหนนะฮะ อ่า ผมเคาะตรงจานนะ ตอนนี้ผมจะเคาะที่ตรงขาจับไมค์ด้านบนตรงนี้นะครับ อ่า ทีนี้ผมก็จะเคาะตรงตัวฐานนะฮะ ตรงสปริง สังเกตว่าไมค์มันจะขยับอยู่เห็นไหมครับ อ่า ก็เป็นประมาณนี้ ไอหัวที่งอเนี่ยผมซื้อมาเปลี่ยนเองนะฮะ บักกีอยู่พักนึงกว่าจะได้ อันนี้ก็เป็นการทดสอบ shock mount นะฮะ ต่อไปผมจะทดสอบฟองน้ำนะฮะ และเสียงที่ได้ยินตอนนี้ผมใช้ไมโครโฟน Presonus พี ดี เจ็ดสิบ โดยที่ผมไม่ได้ใส่ฟองน้ำนะฮะ มาลอง test plosive กันครับ พอพาน ทอทหาร ชอช้าง ทหารถือถุงกินถั่วถอดถุงเท้า นี่คือเสียงที่ไม่ได้ใส่ฟองน้ำนะครับ อันนี้ใส่ฟองน้ำตรงรุ่นนะ สวัสดีครับ เสียงที่ได้ยินตอนนี้ผมใส่ฟองน้ำตรงรุ่นของไมโครโฟน Presonus พี ดี เจ็ดสิบ ฮะ เสียงที่ได้ยินก็จะเป็นประมาณนี้ มาลอง test กันครับ พอพาน ทอทหาร ชอช้าง ทหารถือถุงกินถั่วถอดถุงเท้า นี่คือเสียงที่ใส่กับฟองน้ำเดิมนะครับ สวัสดีครับ เสียงที่ได้ยินตอนนี้ผมใช้ฟองน้ำอันพองนะฮะ ซึ่งเป็นฟองน้ำที่ถูกแถมมากับตัว เอส เอ็ม เจ็ด บี นะฮะ เราจะมาทดสอบเรื่องของ plosive กันครับ พอพาน ทอทหาร ชอช้าง ทหารถือถุงกินถั่วถอดถุงเท้า เรื่องของ plosive ผมว่ามันไม่น่าจะมีแล้วนะฮะ แต่ว่าเรื่องของโทนเสียงเนี่ยมันน่าจะมีผลไม่มากก็น้อยนะฮะ เสียงอาจจะทึบมากขึ้น ถ้าเทียบกับของเดิมที่ bright กว่านะฮะ เดี๋ยวผมจะสลับกลับไปใช้ฟองน้ำอันเดิมนะฮะ แล้วมาลองฟังเสียงเทียบกันดูแล้วกันครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ผมสลับกลับมาใช้ฟองน้ำอันเดิมนะฮะ ซึ่งเป็นฟองน้ำอันที่มันแถมมากับตัวไมโครโฟนอันนี้นะฮะ เสียงที่ได้ยินก็คงจะแตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้วล่ะ และผมเองก็ยังไม่ได้ฟังตอนนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวไปฟังพร้อมกันตอนตัดต่อเลยแล้วกัน ในคลิปนี้ก็คือผมทดสอบสามอย่าง คือทดสอบ shock mount อันนี้นะฮะ ว่ามันโอเคกับ Presonus ไหม แล้วก็ทดสอบฟองน้ำแบบนี้ แบบไม่ใส่ แล้วก็แบบอันใหญ่อย่างนี้นะฮะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ได้สรุปนะฮะว่าอันไหนเป็นยังไงบ้าง แต่ผมจะใช้ผลทดสอบแทนคำตอบการสรุปครับ